เมรีฟาร์มสวัสดีจ้าเมรีฟาร์มสวัสดีจ้าสวัสดีลูกค้าสวัสดี FC น้องเมย์ทุกท่านเลยนะคะที่กำลังเข้ามารับชมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้น้องเมย์ด้วยจ้า ลูกค้าจ๋าวันนี้เอาลูกวัวสวยๆมาฝากนะคะเอาลูกวัวสวยๆมาฝากพี่ๆทุกท่านเลยนะคะใครสนใจนะคะชุดนี้เพศผู้2ตัวเพศเมีย4ตัวค่ะลูกค้านะคะ ถ้าเป็นเพศเมียนะคะจะเป็น2ตัวอยู่ในกล้องเลยนะคะตอนนี้นะคะนี่ ถ้า นี่เลยเป็นตัวเมียค่ะตัวเมียนะคะลูกค้านะ ในชุดนี้นะคะตัวเมียจะมีสีน้ำตาลนะคะน้ำตาลแล้วก็สีแบบสีจางๆหน่อยค่ะลูกค้าแต่ถ้าเป็นสีแดงๆเข้มๆเนี่ยสีแดงๆเข้มๆจะเป็นตัวผู้ทั้งหมดนะคะมีแค่2ตัวตัวนี้ก็ตัวผู้ค่ะที่กำลังเดินมาเนาะเดินผ่านกล้องไปมาเนี่ยเป็นตัวผู้นะคะตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะคะจะเป็นสีซีดๆหน่อยสีน้ำตาลก็เป็นตัวเมียนะคะชุดนี้ตัวเมีย4ตัวตัวผู้2ตัวราคาเฉลี่ยต่อตัวนะคะราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ตัวละ 14,800 บาทตัวละ 14,800 บาทค่ะคุณลูกค้าจ๋าใครสนอกสนใจนะคะ 0832690169 0832690169 เมรีฟาร์มอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีเด้อ ใครโทรก่อนได้ก่อนใครโทรช้าหมดสิทธิ์จากชุดนี้น้องเมย์ส่งให้ฟรีระยะทาง150กิโลส่งให้ฟรีระยะทาง150กิโลสำหรับFC ใหม่นะคะสำหรับพี่ๆที่เข้ามาติดตามใหม่ไม่รู้ว่าน้องเมย์อยู่จังหวัดไหนนะคะขออนุญาตแนะนำตัวเนาะน้องเมย์อยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีค่ะคุณพี่อยู่ติดถนนตะการพนาห่างจากอำเภอตะการ8กิโลเมตรห่างจากอำเภอพนา15กิโลเมตรค่ะลูกค้าอยู่ติดถนนเลยนะคะอยู่เยื้องๆเขียงเนื้อบ้านดอนงัวหรือข้างๆร้านหน่อยเฟอร์นิเจอร์นะคะลูกค้านะผ่านไปผ่านมาแวะมาเยี่ยมชมฟาร์มกันได้แวะมาให้กำลังใจน้องเมย์ก็ได้นะคะแต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งเนื่องจากเมย์ขายเองส่งเองนะคะขายเองส่งเองก็จะแบบไม่ค่อยอยู่บ้านเท่าไหร่ใครจะมานะคะแนะนำให้โทรมาก่อนเด้อ 0832690169 0832690169 ค่ะลูกค้านะนี่ตัวแดงๆแบบนี้เลยนะคะตัวแดงๆแบบนี้เลยนะคะตัวผู้2ตัวนี้นะคะในชุดนี้มีตัวผู้2ตัวสีแดงๆนะคะนี่2ตัวนี้เลยตัวผู้นะคะอายุ8เดือนนะคะอายุ 7-8 เดือนนะคะลูกค้านะอายุอาจจะไม่อาจจะแบบคลาดเคลื่อนนิดหน่อยไม่ว่ากันนะคะ เนื่องจากแม่ค้าเป็นแม่ค้าซื้อมาขายไปค่ะคุณลูกค้าจ๋าเมรีเป็นแม่ค้าซื้อมาขายไปนะคะลูกค้านะไม่ใช่ว่า ไม่ได้ว่า มีแม่พันธุ์อะไรอย่างนี้นะคะไม่นะคะเป็นแม่ค้าซื้อมาขายไปค่ะ ใครสั่งก่อนได้ก่อนใครสั่งช้าหมดสิทธิ์จ้ะราคาถูกมากเฉลี่ยต่อตัวตัวละ 14,800 บาทราคาถูกมากสำหรับท่านใดที่อยู่ไกลเกิน150กิโลนะคะ ไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะค่าขนส่งกิโลละ8บาทวัดจากหน้าบ้านแม่ค้าไปจนถึงหน้าบ้านลูกค้านะคะวัดจากหน้าบ้านแม่ค้าไปจนถึงหน้าบ้านลูกค้านะคะ อันนี้ก็เป็นราคาโปรโมชั่นเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้านะ เป็นราคาโปรโมชั่นเหมือนกันนะคะ ทุกคน ปกติค่าขนส่งวัวควายจากกิโลละ 25 แต่น้องเมย์คิดค่าขนส่งกิโลละ 8 บาท คือถูกมากไม่ใช่ว่าเอาวัวไปชั่งน้ำหนักแล้วคิดราคาค่าขนส่งนะ หมายถึงว่าระยะทางในการเดินทางขนส่งนะคะ ระยะทางในการเดินทางขนส่งแบบ 200 กิโล 300 กิโล 400 กิโลประมาณนี้นะคะ กิโลละ 8 บาท เฉพาะเขตภาคอีสาน แต่ถ้าอยู่ภาคเหนือนะคะ อยู่ภาคเหนือภาคกลางตะวันออกเฉียงเหนืออะไรประมาณนี้นะคะ ค่าขนส่งจะเปลี่ยนเป็นแบบต่อ1เที่ยวนะคะ จะคิดเป็น1เที่ยว เอาตัวเดียวก็คิดเป็น1เที่ยวอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้แจ้งไว้เพื่อทราบเนาะ ทุกคนได้โปรโมชั่นเสมอกันหมดเลยนะคะ ไม่ได้ส่งฟรีแต่ว่ามีส่วนลดของค่าขนส่งให้เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องเสียอกเสียใจไปเด้อ เอาใจทุกท่านเอาใจทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยจ้า ลูกค้าจ๋าชุดนี้นะคะ จะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ค่ะกันจะมีตัวเล็กอยู่2ตัวนะคะ เป็นตัวสีน้ำตาลกับตัวสีแดงเล็ก ๆ เมื่อกี้นะคะ ที่เดินผ่านไปอะเนาะมีตัว สีน้ำตาลนี่นะคะมีตัวสีน้ำตาลกับตัวแดงที่หันหน้ามาค่ะ จะเป็นตัวแบบ เล็กๆเล็กกว่าเพื่อนหน่อยนี่หน่อยนึงนะ ขายให้ในราคาถูกๆไปเลยนะคะ กินหญ้ากินฟางเก่ง กินหญ้ากินฟางเก่งท่านใดสนใจ 0832690169 0832690169 กินหญ้ากินฟางกินอาหารเก่งแล้วนะคะ ลูกค้าอาจจะผอมไปหน่อยเนื่องจากอยู่กับน้องเมย์น้องเมย์ไม่ได้ซื้อหญ้านะคะ วันนี้หญ้าหมดสวนไปแล้วล่าสุดเหมาหญ้าหมดสวนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้านะ อย่าลืมจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้น้องเมย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า